สวัสดีก่มาพบกับวิดีโอ o, ที่จะมาแนะนำเทคนิคก,การใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันๆๆมื้อนี้เราจะมาเรียนหู้วิธีเไปให้ powerpoint ของเฮาโปร่งใสหรือว่าจางลงเฮ็ดแนวใดเฮาไปเบิ้องนนกันเลย A a few moments t l ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเ,เปิด powerpoint ขึ้นมาจากนั้นให้เลือกที่หัวข้อออกแบบแล้วให้เฮามาเลือกการจัดหูแบบพื้นหลังวันนี้ เพื่อที่เราจะตกแต่งพื้นหลัง PowerPoint ของเราคลิกไปเลยจากนั้นให้เราเบ่งทางด้านขวามือนี่ให้เรามาเลือกอันที่3ที่เขียนว่าเติมรูปภาพหรือพื้นผิวคลิกไปโอเคเสร็จแล้วต่อมาให้มันเลือกทีแ่งรูปภาพโดยกดคําว่า insert ก็จะมีให้เราเลือกรูปภาพจากหลายแรงที่เราต้องการเนาะจากจะเลือกเอาไฟล์จาก This PC เครื่องนี้ก็แล้วกัน เขาก็เป็นเลืองรูภาพที่เราต้องการเอามาเฮตุพื้นหลัง PowerPoint เราได้เลยเอาตัวนี้ก็แล้วกันเนาะหลังจากนั้นคลิกแทรกอาจจะได้รูปภาพที่เราต้องการมาเปลี่ยนพื้นหลัง PowerPo i n t แล้วทีนี้อยากเฮ็ดให้พาพพื้นหลังมันจางมันมันจางกว่านี้เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่หนังสือมีหนังสือมันจึงเบ่งได้สะดวกบไลตาเนาะเพราะว่าถ้า,ามันเข้มหลายลมันสิไปทับตัวหนังสือ ให้เพื่อนๆมาบึงทีความโปร่งใสของภาพบอนนี้เลยความโปร่งใส <Wow. S 1> เฮาก็สามารถเพิ่มความโปร่งใสเพื่อให้หูมันจางลงได้เนาะ,ะสังเกตเห็นว่าเมื่อเฮาเพิ่มความโปร่งใสขึ้นจากศูนย์เนาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพื้นผิวของหูภาพพื้นหลังของเฮาก็จะจางขึ้นเนาะ,ะประมาณนี่บอกเขาได้พื้นหลังพ r p o i อยตามความต,อง,ตองการของเฮาแล้วเฮาก็สามารถเขียนเนื้อหาเข้าไปได้เลย,เลย แล้วถ้าอยากให้พื้นหลังสไลด์ทั้งหมดนี่เปลี่นภาพพื้นหลังแบบนี้ก็ให้กดนํำไปใส้ทั้งหมดเพื่อฮหดให้ทุกสไลด์ของเราเปลี่ยนภาพพื้นหลังแบบนี้เนาะลองคลิกไปเบิ่งก็ได้หลังจากนะั้นก็ติ๊กออกเลยเลยอันนี้ก็คือเทคนิคที่นำมาฝากในมือนี้เนาะสำหรับการเหตุพื้นหลังเห็ุให้มันโปร่งใสหรือว่าจางลงตามความต้องการของเราก็ล้องออกไป,ปรับใช้ในงานของเพื่อนลุงเนาะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดซับสไคร้และถ้าใครอยากให้ มูพเพื่อนคนอื่นได้หูน้ำกโกดแซรไปให้เขาบึงเลยก็เป็นการแบ่งปั่นความรูเล็กๆน้อยๆเนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย